ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เออเอออู้อู้อู้
ตึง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 ลำเรียบร้อย ว่าเป็นที่สิรอดบ่รอด
เต้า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 ไปเลยนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับลุ้นกันท่าน ไปทั้งแปนอยู่ อ่าการบรรยายต่อเนื่องแน่นอน
เบิ่งกันเบิ่งกันครับผมไหล
โนมไหล
ไหล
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 ลมตัวไหลยาว โอ้
เหยียดติดเรียบร้อย
เริ่มเบรกแต่ก็ต้องเบิ้งองศานะครับพี่น้ององศาคือตัวแปรแล้วนะครับ
ในตำแหน่งบ่สูง ข้างหน้านี่แดดแห้งนะครับแดดแห้งเนี่ย ท้ายเบื้องหลัง เบื้องหลังนี่มืดตึ๊บ
ใส่หัวเป็นตัวเดินนะครับใส่หัวเป็นตัวเดินตัวนำ ฝ่าขาวลายบางๆเบียดซ้าย